สวัสดีค่ะ SP Family พรพรนะคะ คลิปนี้ ก็มากับการตั้งไลฟ์สดนะคะ วิธีการตั้งไลฟ์สด YouTube แบบแนวตั้งนะคะ เข้าไปที่ YouTube ค่ะ แล้วก็ทำการตั้งไลฟ์สดปกติค่ะ ไปที่วงกลมบวกจิ้มเข้าไปเลือกไลฟ์สด นี่ค่ะ ถ้ากล้องหน้ากล้องหลังก็ตัวข้างบนนะคะ หรือใครจะเป็นแนวนอนก็เลือกตอนนี้ได้เลยค่ะ จิ้มไปตรงกล้อง แล้วเอาแนวตั้งไปที่ปากกาเพื่อที่จะตั้งชื่อคลิปนะคะ นี่เราเอาตัวที่เขาตั้งมาให้ออกก่อน แล้วก็ตั้งชื่อคลิปตามที่เราจะไลฟ์สดนะคะ ให้ตรงกับเนื้อหาแล้วก็ภาพหน้าปกนะคะ อย่างอันนี้ก็ถ่ายรูปข้าวโพดก็เป็นพากินข้าวโพด แล้วก็แอดแท็กไลฟ์สดค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปเลือกตรงสาธารณะนะคะ จิ้มไปหนึ่งที แล้วก็ย้อนกลับค่ะ แล้วก็ไปที่เลือกไม่ใช่เด็กนะคะ นี่อันนี้คือตั้งไว้แล้ว แล้วก็ย้อนกลับ สามารถตั้งเวลาล่วงหน้าก็ได้นะคะ นี้ไม่ตั้งก็ไปที่การตั้งค่าชั้นสูงค่ะ เพื่อที่จะไปเปิดสร้างรายได้นะคะกรณีที่เราสร้างรายได้ได้แล้วนี่ค่ะ ไปตรงนี้ เปิดเสร็จแล้วเราก็ย้อนกลับมานะคะ นี่ แล้วก็ถัดไปเพื่อถ่ายรูปนะคะ ก่อนที่เราจะออกอากาศ ถ้ารูปที่ถ่ายส่วนมากจะไม่สวย เราก็ถ่ายรูปไว้ก่อนไปที่ปากกา แล้วก็เลือกตรงนี้ค่ะกำหนดเองนะคะ นี่รูปที่เราถ่ายไว้ ไม่สวย 2 นิ้วเลยค่ะ เราสามารถจัดรูปให้อยู่ในเฟรมนี้ได้เลย นี่สมมติว่าถูกใจประมาณนี้ก็บันทึกนะคะ นี่อันนี้ก็คือเสร็จแล้วการตั้งค่าการตั้งไลฟ์สดนะคะแล้วไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ กดตรงปุ่มวงกลมตรงนี้ออกมา แล้วไปที่ตรงนี้ค่ะ หน้าแดชบอร์ดนะคะ หรือว่าเข้าหลังบ้านที่เราเรียกกัน ทางของพรพรก็จะมีไว้อยู่หน้าจอ แล้วก็เข้ามาแน่แดชบอร์ดเสร็จแล้วนี่ค่ะขยายนิดนึงให้เห็นชัดๆอันนี้ตัวที่ 3 ก็คือเนื้อหาของช่องนะคะ นี่เนื้อหาของช่องเราไปที่การถ่ายทอดสด แล้วก็เลือกตัวที่เราตั้งค่าตั้งการไลฟ์สดไว้นะคะ รีบพูดลิ้นพัน แล้วก็ไปที่ตัว S ที่เรารู้จักกันนะคะ นี่เราเปิดไว้แล้วเห็นไหมคะ เมื่อกี้ตอนตั้งไลฟ์เราเปิดการสร้างรายได้ตัว S เป็นเขียวแล้ว เรามาข้างล่างตรงนี้ค่ะ ปกติแทรกจะเป็นเขาตั้งไว้เรามาตรงนี้กำหนดเวลาแสดงโฆษณาตอนกลาง นี่กดสี่เหลี่ยมข้างล่างนี่เลือก 6 นาทีแล้วมีสี่เหลี่ยมเล็กๆ เสร็จแล้วอย่าลืมนะคะต้องบันทึกค่ะอยู่มุมขวาบนนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ออกมาเลยออกมา เข้าไปที่ YouTube นะคะ เพื่อทำการออกอากาศก็ปุ่มตรงกลางเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ